สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้นี่ค่ะ หมักแง้วค่ะบ่แม่นบักเงาะได้ค่ะพี่น้องนี่ หมากแงว มากับแจว แจวเพ็กเฮ็ดใส่ข้าวคั่วน้ำค่ะเป็นแจวหวานนะคะกินกับบักแงวเนาะบักแงวเพิ่นส้มเนาะค่ะต้องต้องกินอันกับแจวหวานๆเพ็กก็จะเทราด เทราดลงเลยค่ะ ป๊าบ แต่แซ่บแท้ ป๊าบค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง กิน บักแงว เห็ดแจ่วหวานๆมาลาดค่ะ เถอะ หมากแงวหรือว่า ภาษากลางเพิ่นน่าจะเอิ้นว่าหมากคอนแลนเนาะค่ะ เวลาเพ็กกิน เพ็กสิบ่มักเอาเม็ดเพิ่นออกเพราะว่าเนื้อเพิ่นบ่หลายเนาะค่ะ เนื้อเพิ่นก็ติดกับเม็ดเลย เพ็กก็เลยกลืนเลย ช่วง อืม แซ่บ เลือดในโหลดพี่น้อง เบิดแล้วนะคะ เหลือแต่แจ่ว อืม แซ่บ โอ้แซ่บ เบิดแล้วค่ะ เหลือซ้ำ คล้ายๆบักลิ้นจี่เนาะค่ะบักลิ้นจี่อีสาน ป๊าดพี่น้อง แซ่บคักค่ะ เหลือแต่แจ่วนะคะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพ็กกะฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝาก เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปกดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ